เราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม อ่า Supreme Kaisen นะคะ ของค่ายโจ๊กเกอร์นั่นเองนะ เออ อ่ะ วันนี้เราลองมาเล่นของเกมของค่ายนี้กันนะ อ่ะ โอเค วันนี้เราก็มีช่องแจกเครดิตฟรีมาบอกทุกคนกันด้วย นั่นคือช่อง สอง เอ็กซ์ Joker นั่นเองนะคะ อ่ะ ช่องนี้เขาก็แจกเครดิตฟรีอยู่นะ ก็ใครอยากได้เครดิตฟรีก็สามารถไปร่วมกิจกรรมของช่อง สอง เอ็กซ์ Joker ได้ค่ะ อ่ะ โอเค อ่ะ เออ ช่องเราก็มีแจกเครดิตฟรีเหมือนกันนะ แล้วก็ เอ่อ มีแจกทุกวันนะคะ เออ มีแจกเรื่อยๆ โอเค ก็กติกาการรับเครดิตฟรีก็มีอยู่ว่า แชร์คลิปนี้ลงกลุ่มสามกลุ่มนะคะ แล้วก็แคปส่งมาที่ ไลน์ ไอ้มาร์คศูนย์สี่นะ เออ กติกามีอยู่แค่นี้แหละค่ะ ใครอยากได้ก็ทำตามกติกาซะ เออ โอเค อ่ะ ดูเกมต่อ ดูเกมต่อ เออ ก็ได้อยู่ แต่มันได้น้อยจังเลยอ่ะ เออ เอ้ย มันก็ได้เยอะขึ้นอยู่นะ ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ อ่า เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่นี่ เออ อ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย เจ็ดสิบบาทก็มาแล้ว เออ อ่ะ ไปต่อ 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 อือหือ โอ้ อยากลองเข้า อยากลองเข้าฟรีเกม เกมนี้จังเลยอ่ะ เออ เออ นะ สิบสี่บาท ถือว่าได้อยู่ ไม่เสีย ไม่เสีย ยังไปต่อได้อยู่นะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอ้ย เฮ้ย เข้าฟรีเกมนะ เออ แอบพูดว่าอยากเข้าฟรีเกมนะคะ ก็ได้เข้าเลย เออ นี่ เฮ้ย สมพรปากจริงๆ <laughs> เออ เนี่ย ที่มาของคำว่าไอ้เทพมานะ เออ พูดยังไงได้อย่างนั้นนะ <laughs> โห เออ เฮ้ย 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 นี่แค่ดอกแรกนะนี่ เออ มาอีก อืม นี่ นะ เฮ้ย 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 ได้อยู่ เอาเรื่องอยู่นะนี่เกมนี้ โอ้โห เฮ้ย ไก่ทองออก เออ เฮ้ย เฮ้ย เกินไปไหม เกินไปไหม เฮ้ย อื้อหือ โห <coughs> เอาเรื่องอยู่นะนี่เกมนี้ แตกดีอยู่นะ แตกดีอยู่ เออ เฮ้ย อื้อหือ ได้อยู่นี่ เออ โห คราวนี้ไม่ได้เลย ไม่เป็นไร อืม มาอีก มาอีกไหมอ่ะ มา เออ นี่ ร้อย เจ็ดร้อยแล้ว โอ้โห แป๊บเดียวเอง โอ้ นี่แป๊บเดียวนะนี่ โอ้โห เล่นไปเล่นมาแป๊บๆเข้าฟรีเกมก็ได้มาเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วนะนี่ เออ โห เฮ้ย คนอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้นะ <laughs> เออ เนี่ยครั้งสุดท้ายแล้ว อ่า โอเค ได้มาเก้าร้อยยี่สิบหกบาทนะคะ ฟรีเกมนี่ เออ เฮ้ย มันได้เยอะจัดอยู่นะนี่ โอเค มา กดต่อเลยดีกว่าเนาะ เออ <laughs> จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นทุกคนเล่นอ่ะ ได้มาแค่นี้ก็ควรพอแล้วนะนะ เออ แต่สำหรับไอ้มาร์คแม่งไม่พอไง <laughs> มันต้องกดต่อ เออ มัน มันแบบชอบความตื่นเต้นไง <laughs> ความตื่นเต้นก็มา นะ อันนี้ยังได้อยู่ หวังว่าจะไม่เสียนะ <laughs> หวังว่าจะไม่หมดตัวก่อนนะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ ตกใจหมดว่าอะไร อืม เฮ้ย เฮ้ย มันเอา มันเอาแมวมา มาล่อเราหรือเปล่าวะนี่ <laughs> โอ้โห โอ้ ลงมาทีละตัว ทีละตัว อืม โห เอ้ย แปดบาท โอเค ไม่เป็นไรอะ เฮ้ย เอาว่ะ ทำไมเกมนี้มันเอาเรื่องจังอะ เออ เฮ้ย เริ่มชอบแล้วว่ะ <laughs> เออ มัน มันเอา เอาเรื่องจัดเลยอะ เออ อืม อืม เดี๋ยว เพิ่มเบ็ดหน่อย อืม เฮ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> นึกว่าจะมาอีกรอบนะ เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ <laughs> อ่ะ เพิ่มเบ็ดไป เพิ่มเบ็ดไป <coughs> เฮ้ย แปะมาดีจังอ่ะ เออ โอ้โอ้โห อืม เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้โห สองบาทแล้ว ไปต่อเลย <laughs> ไปต่อ เฮ้ย มาอีกไหม มา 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 อืม ไม่มา โอ้ ซิง ทุกเกมนี้มันต้องมาล่อให้เราดีใจตลอดเลยนะ โดนล่อตลอดเลยอะ โดนให้ความหวังอะ เออ โอ้ ในนี้อะ <coughs> เนี่ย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  มันเอาแมวมาล่อเราอีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ โอ้ อย่าหาทำนะ อย่าหาทำ โอ้ นั่นไง เออ อืม ไม่ได้อะไรเลยอะ เฮ้ยมัน โอ้ขาดทุนโอ้โหโคตรแย่โอ้ เออยังยังได้อยู่นะเออ <coughs> โอ้ยพันสี่แล้ว เฮ้ยไม่มาเลยเหรอไม่มาหน่อยเหรอ โอ้ย <laughs> อย่างน้อยก็ยังมาอยู่นะเออ ไม่เป็นไร เรา เชื่อมั่นในตัวเองนะ โอ้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้ย ไม่เป็นไรเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองเว้ยเราต้องไปต่อ <laughs> อย่าไปท้ออย่าไปตื่นเออ นี่เอ้ย <laughs> เฮ้ยแปะมาอีกแล้ว โอ้โห เก้าร้อยหกสิบก็มา ไปต่อ โอ้ถ้ายังขึ้นขึ้นลดลดอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยว กดอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดอีกสักหน่อยกดอีกสักหน่อย ถ้ามันยังลดลงเรื่อยๆก็จะหยุดนะแต่ถ้ามันยังได้เพิ่มก็ <laughs> เดี๋ยวว่ากันอีกที เอ้ย สี่ร้อยเออเออเลยนะ โห สับแปลกๆมาเพิ่มเยอะเลยวะ เออเหอก็มานะ อุ้ยไม่มาเลยอ่ะโอ้ อะไรวะ ถ้ามันยังไม่มาอีกจะกดหยุดแล้วนะจะหยุดแล้วนะ อ่ายังได้อยู่ถึงมันจะขาดทุนก็เถอะเออไม่เป็นไรเฮ้ย เฮ้ยนี่เออ โอ้โห พันสามห้าสิบนะเออก็ได้มาทั้งหมดสามพันสองร้อยยี่สิบแปดบาทนะก็ เออก็ ก็ได้เยอะแล้วแหละก็คิดว่าจะหยุดไว้ที่เท่านี้นะเออก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย